เอาสิวะ ถ้าคิดว่ามึงแน่แล้วก็คนเดียวกับผู้ยกคนยิงก็ไม่เคยกลัวใครจะจับ เอาเฮ้ ไป
พัสยุยนี่แพ้ทับ
ลูกพ่อ จับ
พวกพี่ระวังตัวนะ
มาเจอสตรี หน้าหวาน
โลสอง
เห็นแล้วสงสาร น้องสาวอีกทั้งใบหน้า ก็ขาว กำลังเป็นสาวเป็นแซ่ แม่สาวน้อย อ้อยอิง แม้ว่าเธอก็เป็น ผู้หญิง เต็มตัวควรรีบกลับ ไปมีผัว
น่าเกลียด
เพราะพี่ นั้นกลัว จะไม่แก่ถ้าหากเป็นลม ล้มตาย จะหา ว่าชาย รังแก
จะหาว่าพวกเรารังแก
ไม่ดังสักตัวเลยเนี่ยยังไงเมืองเธอไม่มีไม้เลยเหรอ
นี่หรือคุณทัพต่างถิ่น
ทำไมจ๊ะ
มาดูหมิ่น ผู้หญิง ว่าใครจะแน่ หรือใครจะนิ่ง
ทำไม
มันก็เป็นสิ่ง ไม่แน่ ไม่ไทยสัน
ทำไม
หรือเขาซ้าย
ทำไมเหรอ
เราก็ สู้ได้ ทุกยก โถเจดารา หน้ายก
โอ้จับหน้าเลยนะเนี่ย
กลัวจะชกนอนแผ่
ฆ่ามัน
ประเดี๋ยวจะชก ให้ลงไปนับ ให้ไปนอนพะงะ พะแง
โอ้โห ดู เก่งซะด้วย นี่ แม่คุณ
ทำไม
ก่อนที่จะมาทำศึกทำสงครามเนี่ย แม่ลาลูกลาผัวมันยังไม่เอ่ยแม่เอ่ย
ดูพูดจาสิ
พูดจา
ถูกมากเลยองค์หญิง
ใช่
ทำไม
ว่าแต่พระคุณเถอะ
มีอะไร
ก่อนจะมาทำศึกสามสงครามเนี่ยลาลูกลาเมียมาหรือยังล่ะพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย
โอ้โห ดูถูก นี่แม่คุณ
ทำไม
ที่นี่น่ะมันสนามรบไม่ใช่ลาน ตลาดนัดที่ใครจะมาเดินก็ได้ นี่ที่นี่มันมีแต่กลิ่นคาวเลือดการฆ่าคนตาย
พูดจาดูถูก
เธอน่ะเป็นผู้หญิงควรจะไปอยู่ในครัวไม่ใช่มาอยู่ที่นี่
อย่ามาดูถูกลูกผู้หญิง
ถูกต้อง
อย่างฉันละกันพวกฉันมีฝีไม้ลายมือพอจะสู้กับผู้ชายอกสามศอกอย่างพวกเธอได้แล้วกัน
นั่นน่ะสิ
โอ้โหมีฝีไม้ลายมือมานี่เพื่อน เห็นหรือเปล่า
พวกพี่
เขาดูถูกหาว่าเราไม่มีฝีมือเพราะฉะนั้น
เตรียมตัวให้พร้อม
ไปเชือดไก่ให้ลิงดูไป ทำไม
เชื่อใจให้ลิงดูมันอะไรพี่
เชือดไก่ให้ลิงดู
มันคืออะไร
ไอ้จิ๊กมึงไปจัดการอีผมม่วงนั่นเลย
เชื่อใจให้ลิง
มึงเห็นไหมนะเห็นไหม เจ้ากอแก้วอะเอ้ยปกติเจ้ากอแก้วเจ้ากอแก้วยังอยู่อีกเหรอ
ใช่ที่ไหนอะ
นี่เจ้ากอกล้วย หมายความว่าไงเชือดไก่ให้ลิงดู
เร็วๆ
ไอ้จิ๊กไปจัดการ
มือก็ควายดาบก็แกว่งแข็งหรือไม่
เออ
กันเองไม่ได้กูได้
ถูกได้มึง
ทำอะไรเชือดไก่ให้ลิงดู
จัดการอีกคนนั้น
ทำอะไร
ข่มขืนมัน
ไป มึงทำอะไรโก
ข่มขืน
โดนแน่
ช่วยด้วย ว้ายหมาลากคนไปแล้ว
เอาแล้ว นี่เป็นไง เพื่อนมึง เสร็จเพื่อนกูไปแล้ว
โหดร้ายป่าเถื่อนที่สุด
ไอ้คนชั่ว ไอ้คนได้
นี่คิดว่าน่ากลัวแล้วเหรอนี่คิดว่าป่าเถื่อนแล้วเหรอ
ผู้ชายป่าเถื่อนที่สุด
ผู้ชายเนี่ยป่าเถื่อนได้มากกว่านี้เมื่อกี้ยังไม่สาแก่ใจเพื่อนอีกหนึ่งรอบข่มขืนมันไป
อย่ามึงจะไปของ รอบแรกยังไม่ได้ล้างเลย
ไม่เป็นไร
ข่มขืนนี่ละ
ตอนนี้ผู้หญิงเขากำลังกลัวเราต้องให้กลัว
เอางี้ไม่เป็น นี่พี่มันใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวน้องมา เอง
เอาไปจัดการ
เชือดไก่เชือดไก่ลิงดู
อะไรอะไรมึงไอ้ควาย
โอ้ยอีเหี้ย
อะไร มึงไม่เตรียมกูแล้ว
เขาต้องกระชากมึงเข้าไปข่มขืน
อ้าวกูไม่ได้ดูอ่ะ
มึงดูเนี่ยเขาเล่นกันเขากระชากไปฝั่งนู้นน่ะ
เออ
กูเป็นคนไม่ฟังใคร
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ action ใหม่นะเอา
โอเค
replay ใหม่ replay
รูปร่างมึงไม่น่าเกรงขามเนอะ
เอา5 4 3 2 action
อะไร
ลากมาไปข่มขืนมาลากมาเร็วมา เฮียที่ชอบ
อีนี่
เจ๊ เดี๋ยวผู้หญิงเหี้ยอะไรเดี๋ยวผู้หญิงเหี้ยอะไร ไข่เป็นลูก อีบ้า
มึงนุ่งยังไงกระโปรงมึงโผก ชายกระโปรงมึงโผกหมดแล้ว
เป็นไง
เราคือหมาส่ง
รู้ลิ้นพวกกูหรือยัง
ไอ้คนช่วย
ลูกพี่ จัดการมาเลย
ไงบ้างกลัวหรือยัง กลัวหรือยัง
คนบ้าไอ้คนป่าเถื่อน
ใช่
อ๋อนี่ป่าเถื่อนเหรอแสดงว่ายังไม่กลัวไปจัดการอีกหนึ่งรอบ
อย่านะ
โอ้ โอ้ลุก
มาเล่นท่ายากด้วย เล่นท่ายากโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเอากล้องมาเอากล้องมาเอากล้องมา เอากล้องมาเอากล้องมา เอาเฮ้ยเอามาข้างนอก แบบนี้แหละแม่เขาได้เห็นภาพ แม่เขาได้เห็นภาพ โอ้โหสุดยอดสุดยอดมากไอ้จิ๊บไอ้จิ๊บ
ไอ้คนชั่วทำร้ายจิตใจกู
โอ้ย เหี้ยมึงทำกู
เหรอ
มึงดูลูกกูนี้จะเรียกกูว่าแม่หรือพ่อเนี่ย
กูลืมตัวขอโทษที
ชาติชั่ว พอฝนตกพวกมึงนี่เข้าซอยอย่างเดียวเลย เร็วจริง
ไอ้คนใจร้ายใจดำ
นี่แม่คุณ ที่นี่มันไม่ใช่อุทยานหลวงแต่นี่คือสนามรบถ้าไม่ย้อนรอยถอยหลังกลับไป กูจะฆ่ามึงให้หมด
ก็เอาสิ วันนี้จะได้รู้เรื่องเลตยา
ถ้าเก่งจริงถึงจะเป็นผู้หญิงฉันเองก็ไม่ยอม จับดาบเข้ามา
เอาหญิงเลตยาอย่ายอมแพ้ไม่ได้เป็นข้าหญิง
ๆเดี๋ยวต้องฆ่ามัน เราต้องอยู่บน
อย่าไว้ องค์หญิง
เราต้องอยู่ข้างบนไว้ ไอ้นิ้ว เล่นนิ้วเขาเลยเฮ้ย
โอ้ เฮ้
เอาเลยเอาเลยอังสุมา
อย่าไปยอม
ทั่ว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เอาเลย
ตบสั่งสอน ไป มึงไปจัดการ มันฆ่ามัน
เดี๋ยว
สิมึงจะชนะมันไหมฆ่ามันสู้สู้
สู้เลย
สู้
สู้มัน
สู้สู้สู้ เออ เอา
ว้ายอีว้าย
เฮ้ย เฮ้ยลูกกูจะเปื้อนขี้ไหมเนี่ย
อ้าวเฮ้ตอนนี้กำลังชมสัตว์เดรัจฉานกัดกัน อันนี้ลมมะหมูหรืออะไรมันวนอยู่นะ
นี่อ่ะเดี๋ยวอีเหี้ยหากันไม่เจอซะแล้ว
วนไปวนมา
ไม่น่าเหมือนไส้งงพวกมึงอ่ะ
อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้เฮ้ยเชือดลิ้นเชือดลิ้นโอ้ยโอ้ยเกลียดยากขนาด อ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ร่างทรงมาเจิมป้ายแม่เขาเจิมแล้วมึงไม่ต้องเจิมให้
เออ
ผายเล่นองค์โดลีบันไลไส้
แหม จะมาเจอป้าย
อ้าวเฮ้ติดตามชมกันต่อไปยิ่งดึกก็ยิ่งดึกมึงเข้ามา โอ้
อะไรอ่ะ
หาย ไม่ได้เล่นละครลิง
หญิงกลัว
มึงแล้วรูปร่างน่ากลัวกับเขาแล้ว
หญิงกลัวคุณแทงหญิงเลือดไหล
มึงต้องสู้กับกูและตบจูบตบจูบ
ไอ้คนชั่ว
มึงเข้ามาอีคนเลวอีคนใจชั่วอีคนเลยจับ อีโนอีชิบหายไปกระเฮียดกระหือรืออย่างนั้น มึงกับกูเล่นกับตะเพ็ดไปแล้ว ไอ้ แก้ม แก้มแก้ม โอ๊ย อีผายเต็มปากเต็มคอเลย
ไอ้สารเลวไอ้คนชั่ว
ยังจะมีหน้าด่ากูอีกกูไม่ได้ทำอะไรมึงเลย ตาย